รู้ไหมคะว่าทุกวันนี้ เอช อาร์ เขามี checklist ใหม่ในใจ ที่จะทำให้ทุกคนได้เข้าไปอยู่ในองค์กรในฝันค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง skill ยุคใหม่ที่องค์กรต้องการที่สุดค่ะ หนึ่ง คิดเป็น วิเคราะห์เป็น และแปลงเป็น action ได้ พูดง่ายๆ คือถ้าคุณเจอปัญหาวุ่นๆ แล้วสามารถหยิบข้อมูลมากางออก จัดระเบียบวิเคราะห์มันจนเหลือทางออกที่ชัดเจนได้ คุณนี่แหละค่ะ คือคนที่องค์กรต้องการ สอง อ่าน เอ ไอ และเข้าใจ Data เป็น ไม่ต้องถึงขั้นเขียนโค้ดได้ แต่คุณต้องรู้ว่า เอ ไอ ทำงานยังไง และจะนำข้อมูลมหาศาลหรือ Big Data มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับงานได้ยังไง สาม พร้อมรับทุกการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามา วิกฤตที่คาดไม่ถึง หรือแม้แต่การเปลี่ยนใจของหัวหน้า World Economic Forum จัดให้ skill นี้อยู่ใน top ห้า ของอนาคตเลยค่ะ สี่ ไม่ต้องเป็นหัวหน้าก็เป็นผู้นำได้ skill นี้คือสิ่งที่องค์กรใช้ตัดสินเลยค่ะว่า ใครควรจะได้อยู่กับทีมต่อไป คนที่มีอิทธิพลเชิงบวก สามารถสร้างแรงบันดาลใจและพาทีมเดินไปข้างหน้าได้ คือคนที่มีค่ามากที่สุดในองค์กรค่ะ ห้า คิดต่างและสร้างสรรค์ นี่คือสิ่งที่ เอ ไอ ยังเลียนแบบได้ไม่สมบูรณ์ค่ะ ทั้ง ดับเบิลยู อี เอฟ และ Skillsoft ต่างก็ยกให้ความคิดสร้างสรรค์ติดอันดับ top สิบ skill ที่สำคัญไปจนถึงปี สองพันสามสิบ ค่ะ เพราะการคิดนอกกรอบนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้งานของคุณปัง และลูกค้าของคุณประทับใจ หก อี คิว และการสื่อสาร Multiverse บอกว่าคนที่สื่อสารดี จะทำงานกับ เอ ไอ ได้ดีกว่าคนทั่วไป รวมถึง ดับเบิลยู อี เอฟ ย้ำชัดเลยค่ะว่า อี คิว หรือความฉลาดทางอารมณ์นี่คือสิ่งที่ต้องมีเหนือกว่า skill อื่นๆ เพราะไม่ว่าโลกจะดิจิทัลแค่ไหน มนุษย์ก็ยังทำงานกับมนุษย์อยู่ดีค่ะ อนาคตไม่ได้วัดกันที่เกรดหรือความรู้ในตำราอย่างเดียวแล้วนะคะ และนี่ก็คือ skill ที่องค์กรต้องการค่ะ